สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการพ่น เอ่อเคลียร์นะครับ ก็เคลียร์ที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเคลียร์ด้านนะครับ จริงๆมีพ่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทิ้งชิ้นงานไว้นะครับ ประมาณ สิบนาทีนะครับ แล้วก็จากนั้นจะมาพ่นเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ดูแล้วน่าน่าจะเรียบร้อยดีนะครับ นี่ชิ้นงานเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ การพ่นเคลียร์ถ้าสะดวกนะครับ แนะนำให้พ่นกลางแดดนะครับ กลางแดดแล้วทินเนอร์ในในเคลียร์กระป๋องมันจะ ไปไวครับ เคลียร์ที่ใช้วันนี้นะครับ จะเป็น F เจ็ดสิบหก ของ แลนเล่ นะครับ วิธีพ่นเราเราไม่ได้แยก เราไม่ได้แยกชิ้นนะ เราก็แบบแยกแค่แขนขาตัวนะครับ แล้วก็พ่นทั้งชิ้นแล้วค่อยหมุนเอานะครับ ก็เราก็ทำการเขย่า ป๋องก่อนให้เรียบร้อย เขย่ายี่สิบทีก็ได้นะครับ แล้วก็พ่นนะครับ ห่างห่างกันประมาณสักสักยี่สิบเซนนะครับ พ่นบางๆนะครับ ก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับ เขากล่าวว่าทั่วครบทั้งชิ้นแล้วนะครับ เราก็เอาไปใส่แท่นตากแดดซะนะครับ ระวังฝุ่นนะครับ การพ่นเคลียร์กลางแจ้งคือข้อเสียคือฝุ่นมันจะ เยอะนะครับ เราก็ต้องแบบดูช่วงที่แบบ ลมไม่ค่อยมีครับ แล้วก็พ่น ถัดมาชิ้นที่สองนะครับ ก็ขาเหมือนกัน นะครับ อันนี้พ่นมาแล้วรอบนึงนะครับ แล้วก็แปะสติกเกอร์ก็เลยพ่นอีกรอบหนึ่ง ยกทุกมุมเลยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ไปวาง ใกล้ๆชิ้นเดิมครับ แต่ว่าก็ดูว่าอย่าให้ชิ้นงานมันหมุนไปตีกันเองแล้วกัน อ่ะ อันนี้มาลำตัว ลำตัวนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ กล้องมันแบบพอย้อนย้อนแสงแล้วกล้องมันแบบสู้แสงไม่ไหว ลำตัวนี้เราก็จะเน้นหน่อยนะครับ เพราะว่า มันมีจุดที่แบบ มีข้อมีอะไรเยอะนะครับ เสร็จแล้วก็พ่นบนนะครับ ระวังเยิ้มด้วยนะครับ แต่ก็ถ้ากลางแดดเยิ้มมันก็ไม่ค่อยเป็นอะไรมาก เพราะว่า เดี๋ยวมันก็อันนี้ของมันเอง อ่าประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยเราก็จะได้ ชิ้นงานที่แบบสดใสซาบซ่านะครับ ใครมีกำลังทรัพย์นะครับ แนะนำให้ใช้เครื่องอบจานเนาะหรือว่าไดร์ห้องอบสีไปเลยดีกว่าครับ โอเคอาจจะประมาณนี้นะครับ มันจะแห้งไวมาก ครับ ตอนพ่นมันจะดูเงาๆใช่ไหมครับ แต่แป๊บเดียวมันจะแห้งแล้วมันจะดูด้านทันทีนะครับ อันนี้เป็นชิ้นลำตัวที่เรา พ่นเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าสีสีมันจะดูแบบด้านสนิทเลยนะครับ แล้วก็แต่เพื่อความชัวร์เราก็ต้องทิ้งตากแดดไว้สักครู่นะครับ สิบห้าทีเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าถ้าไม่รีบก็ สักชั่วโมงก็ได้นะครับ ก็ดึง ดึงมาให้โดนแดดดีๆอย่างนี้